นะครับผมคันเป็นนะครับผมบ่มีทางด้าน FC นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมหลายๆช่องนะครับ ช่องหลักก็คือช่องของบอสักนะครับผมแล้วก็ประธานของเราก็คือเสียเล่นะครับผมการงานเป็นมาจังไดครับก็เนื่องจากว่าปูขาวของเฮานะครับให้โชคให้ลาภมาตั้งแต่ช่วง เข้าพรรษานะครับ แต่ว่าช่วงนั้นเฮาเฮ็ดบ่ทันได้ นะครับช่วงนั้นก็เข้า2งวด3งวดซ้อนนะครับ
ลืมกด
ก็ได้ผมก็เป็นคนบนปูเองนะครับว่าปูให้แม่นปูให้โชคให้ลาภลูกหลานนะครับ ผมทาง FC ก็สิได้จัดไฟประดับให้ปู3คืนหมอลำสิงวงหนึ่งนะครับเทื่อสิฮอดมื้อนี้นะครับ ผมก็จัดเตรียมงานมาตลอดทางด้านอาจารย์แมวก็ให้แนวทางไปเรื่อยๆเพื่อพี่น้องเขาสิได้มีทุนมีห้อมนะครับเสียเองกับเป็นฝ่ายสนับสนุนนะครับ ผมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบ่จะเป็นจัดสรรขึ้นมานี่นะครับก็จนมาฮอดมื้อนี้ครับก็เลยได้เฮ็ดให้ปูขาวเฮาอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรี
ค่ะแอดมินนะคะก็มาอยู่ที่บ้านพะเนานะคะท่านผู้ชมเนาะ อาจารย์แมวพ่อแมวนะคะ ก็งวดที่ผ่านมาอาจารย์แมวให้เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ผู้ใดเอากาแฟให้เล่าได้ตัวเด็ดเราอะ
ค่ะมาตามต่อเด้อนะคะเด้อ
แม่นิดดวงเฮง ครับพี่มณี channel นะครับนรินทร์พารวย
สวัสดีค่ะ
ครับทีมงานพี่ๆช่อง YouTube นะครับ
ว่าแต่มาฮอดนะคะ
เพิ่งมาถึงครับ
ตัวใด
200 กว่ากิโล
ตัวใด บ่
นะครับ
ใส่ซองเบิ่งกันนะ460ได้แล้ว บ่เดี๋ยวเข้าไปก่อนเด้อ
ท่านรวย คันอยู่คือจานแมวของบ่ได้ลำ หรือว่าจังได เว้าเล่นเด้อเว้าม่วนเด้อ
นี่นะคะ
อย่าไปถือโทษโกรธเคืองกันบ่เอา
แล้วนะ
2264กับ 1360
264นะคะท่านผู้ชมนะคะบนล่างนะคะได้เลยค่ะ เนี่ย
บ่เห็นกันดนก็คือแปลกเก่าต่างเก่าอยู่เนาะ
จ้ะ
งามเกินบ่พ่อ
คือบ่แหล่บ่ดำคือแต่เก่า
เงา โอ้
งามเกินบ่พ่อ
เงา
งามขึ้นหลาย มาจักคนเหรอ มาสามคน
สี่จ้ะสี่
สี่คนจ้ะพ่อ
แต่มานั่งนี่สาม
จ้ะ
อีกผู้หนึ่งยืนอยู่ใส่ผู้หนึ่ง
กำลังย่างมา อ๋อผู้หนึ่งฟังแต่ว่าผู้หนึ่งนั่นเด้13
ก็รู้แล้วพ่อยัง
เนาะ
โอ้ 13
บ่
เออแม่นอยู่เด้เนาะ
นะยืนหนึ่งนั่งสามนะคะท่านผู้ชม
ถือว่าเฮาเบิ่งเอาผู้ใดมักก็ซื้อบ่มักก็บ่เป็นหยัง
ส่องให้หนูเบิ่งคักๆหน่อยจ้ะ นี่เด้นี่เด้ อยู่หม้องนี้เองนี่
นี่นะคะ
บ่ได้บังคับจิตใจผู้ใดเด้อ
อันนี้แสดงว่า
ถ้ามักก็ซื้อครับ
อันลายมือปู่บ่
แนวทางนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ลายมือปู่
มักโตใดซื้อโตนั้น
ตัวใด
คือมันได้ยังสั้น
เนาะ
และแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้
เพิ่นให้ยังสั้น
264
ชมนะคะ
ก็บอกพี่น้องไปยังสั้นเอง บ่ได้ไปจอไปจงว่าให้เจ้าขายให้ขายหน้าขายเข้าซื้อให้หมดบ่ว่า แบบนั้นบ่เอา มันก็อยู่นำบุญบารมีนำโชคนำดวงเฮา คือคนเฮานั่นล่ะเฮ็ดไร่ใส่นาก็ยังได้บ่ซ้ำกัน มันแข่งกันบ่ได้เด้บุญวาสนา แต่ว่าเสียแล้วแล้วสิได้ อุ้ยว่าไปเล่นได้อีหลีติ
อยากเย็นๆเนาะ
โอ้มาคือดีแท้ล่ะ เอาขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนำคุ้มครองเด้อเฮ็ดหยังก็อย่าให้ทุกข์ให้จนเฮ็ดหยังก็ให้ท้องแตกพุ่นล่ะเงินทองทรัพย์สินไหลมาเทมา
เย็บกระเป๋าใหม่กัน <laughs> มันหน่อยเนาะตัวนี้
มันน้อย
ใส่กระสอบเลย
อย่าเว้าเล่นเด้เจ้าสิได้พายทั้งเงินเนี่ยต่อไป
สาธุกะจัง
อันนี้ก็เงินนี่นะ
เงินกะคัก
นั่นก็เงิน
นี่ก็เงินคักๆเลยนี่
แล้ว
นั่นแหละนั่นน่ะ ว่า
คิดฮอดละเนาะจักมาพอ
คิดฮอดแห้งอยู่ติ
คิดฮอดแฮงแฮง
โอ้ยอย่าคิดฮอดแห้งหลาย สำคัญผมคิดฮอดพี่น้องมันคิดฮอดเมียนี่แหล้วมันบ่มีแห้งยางหั่นน่ะหมู่เจ้าคิดฮอดจนมีแห้งมันก็ดีแล้วตัว
อืม
มื้อนั้นก็มาปูติดงาน
มาอยู่
ก็ทางชายแดนพร้อมแล้วพ่อเอ้ยเดี๋ยวนี้เนาะบ่สงบบ่หยังเลย
มันเป็นจังได เดี๋ยวสิได้เฮ็ดกระตุ้นได้หลายไปแจก เดิน
เลขล่าง
ครับ
แต่เช้า
ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
วัตถุมงคลนะครับเดี๋ยวให้แจก
มาแลงนี่เนาะ
พี่น้องนะครับ
เอ้ย ไกลเนาะ
ผู้ละเศษ
วันนี้ก็เบิ่งนั่นล่ะนั่นน่ะ นี่ เอา
ได้กระเป๋าใส่เงินตัวละนี่เออกระเป๋าใส่เงิน
ก็อันนี้ได้อะไร ได้เป็น
อันนั้นดอกบัวแม่นบ่
ดอกบัว
อันนี้กระเป๋าอันนั้นน่ะน่ารักน่ารักนี่ ท่านเอออันนี้ถุง
อันเนี้ย ถุงเงินตกซ้ำ
เงิน
พิเศษครับสองอันสุดท้าย
อันนี้เนาะทีมงานเฮานะคะ FC นี่
ใช้สีเอาครับ
อันนี้ของแอดมินกระเป๋าของแม่นิดดอกบัวแล้วก็ของ
เอาเอาลูก นี่ไงว่าทัน
น้องไอ้ถุงเงินนะคะนี่
เพราะว่าไอ้ โปรยท่าน
งามอยู่เด้อ FC
ปูเพื่อไห่สอง เรื่องทานขนมจีนนะครับ
ก็จะมีการโปรยทานด้วยนะคะ FC
โปรยทานนะคะ FC นะคะ
ที่มาไม่เมื่อกี้ก็มาถวายปูชุดหนึ่ง
ทำพิธีไปละลาก็บ่เป็นหยัง
นะครับ
จ้ะ
เด้อ
ค่ะ
ผมเองนั่นก็คิดฮอดหมู่เจ้าอยู่ดอกบ่ผมบ่ได้ถิ่มในห้างหมู่เจ้าเด้
จ้ะ
แต่ว่าหมู่เจ้าบ่มาหาเอง บ่เห็นหน้าคิดฮอดหมดทุกคน
จ้ะ
คิดฮอดเคยไปเคยมานี่คิดฮอดทุกคนครับ ผมบ่ได้ถิ่มได้ปาน้องมีหยังก็เบิ่งก็แนมกันไป
ก็ มายากบ่
มีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากัน อย่าไปใส่อารมณ์ ใส่กันมันบ่ดี
แม่นค่ะ
มีหยัง กาแฟป๋องหนึ่งก็แบ่งกันกินผู้ละครึ่งก็ยังดี ถือว่าน้ำจิตน้ำใจญาติพี่น้อง
ค่ะ
ได้มาซอยเฮ็ดซอยหาซื้อผลหมากรากไม้น้องเด้อ
จ้า
เดินทางไปไสมาไสก็ อันใดบ่ดับบ่ดีก็จะให้ไปแตะต้องเลือดเนื้อร่างกาย
โอ้อาจารย์แมวก็นับถือหลวงปู่สวงเด้อ FC นี่นะคะ ติดหน้ารถเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็หลังจากที่อาจารย์แมวก็ ให้นะคะอาจจะเป็น98นะคะท่านผู้ชมเนาะก็ ได้นะคะหมอลำนะคะท่านผู้ชมมาเล่นให้กับปู่ขาวดูนะคะท่านผู้ชม นะคะตอนนี้ก็ตั้งเวทีเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมี โรงทานแล้วก็จะมีชาวบ้านมาขายของเยอะเลยนะคะที่ศาลปู่ขาวนะคะ พ่อแมวนะคะท่านผู้ชมนะคะหลังจากที่ อาจารย์แมวก็ให้เข้านะคะแล้วก็จะมีFC นะคะของ หลายๆช่องนะคะท่านผู้ชมเนาะ ของ บ่าวศักดิ์คักอโรดนะคะท่านผู้ชมเนาะก็มา เยอะเลยนะคะแล้วก็วันนี้ก็อาจารย์แมวก็ปล่อยแล้วนะคะ3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็ วันนี้นัดปล่อยเลขนะคะก็อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายไปเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะพ่อแมว
นะครับ
ปู่ขาวถ้าพูดถึงว่าแอดมินนะคะแอดมินก็เดินทางมาก็ยากพอสมควรเพราะว่า
ขอบคุณโรงทานนะครับ ตอนนี้โรงทานผัดหมี่เด้อ
เขาเรียกอะไรล่ะ FC เดินทางมายากมากนะคะเพราะว่า
นะครับใครสิกินใครสิกินแน่
ชายแดนเราไม่สงบนะคะท่านผู้ชมเนาะ
หมดจากโรงทานแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ๆช่อง YouTube หลายๆช่อง นะครับขุมทรัพย์พญานาคนะครับผมแล้วก็อะไรนะ ดารินพารวยครับแม่นิดคนดวงเฮงนะครับแล้วก็มณี channel นะครับแล้วก็ ที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็ แสงทองพารวยนะครับผมเองเบาสักคาโลดนะครับพี่น้องนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นกำลังใจพี่ๆ YouTube เฮานะครับกับพี่ๆเฮาก็สามารถถ่ายได้
เห็นโลท่านแล้วมาจ้ะ
ในงาน นะครับให้ถ่ายได้
ผัดไทย
ทั้งหมดเลยนะครับทั้งเวทีหมอลำนะครับ ซอยแชร์ซอยกดไลค์ให้กันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโรงทานขนมเส้น โรงทานขนมจีนนะคะ
เอาอะไร อันนี้เหรอ
นี่
เบิดอีกแล้ว
ผู้ใดอยากกิน
แล้วนี่เพิ่นใส่แจง
ขนมจีนขนมเส้นก็มาเข้าแถวเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
พุ่น เด้อผักเด้อเดี๋ยวให้ กำลังเริ่ม
อ๋อกำลังเริ่ม
กำลังเริ่ม
อ๋อกำลังสิเริ่มเนาะ
ค่ะ
ค่ะ มาโดนแล้วบ่
มาพักหนึ่งแล้ว
โอ้เนี่ยขายดีบ่ลอตเตอรี่
ขายดีเลขอาจารย์หมดแล้ว
บ่
ถึงเมา
ปาดเนาะผู้ใดเหมา FC
เสีย
เสียใดเกาะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณ
เสียนี่เด้
เสียเล่เสียเล่
เสียเล่ด้วยนะครับ
แมนแมน
โอ้เสียเล่โอ้เพิ่น
เสียเล่คนดวงเฮงนะครับ
เสียเล่แล้วเมาให้
เหมาให้
เพิ่งเล่าความฝันให้ผมฟังเมื่อคืน
ตัวใดเกาะ
หา
ก่อนที่จะเดินทางกลับมาบ้านมา
บ่ตัวใด ที่เหมานั่น
ฮะ 18 ล้าน
หาปู่ขาวนะครับ
18 ล้าน
ปู่ไปเข้าฝันเสียเล่นะครับ
เลขหยังล่ะเลขหยัง
ฮะ
เลขอีหยัง
สรุปแล้วเสียเล่ไปเที่ยวเพื่อนบ้านนะครับ
พ่อแม่ให้ตัวใด
1331 แล้วก็
หมาเท่าไรถามเราเอง
0660
สามตัวยังก็
<laughs> ผมยังขนลุกแท้เลย
สามตัวอีหยังวะ
นะครับก็ดีใจกับ
อีหยัง 64
เออ 264 แล้ว 364เนาะ
เสียเล่ด้วยนะครับ
แม่น364
อืมค่ะ
โรงทานขนมจีนนะครับ
แต่ว่า64 นั่น เบิดก่อนหน้านี้แล้ว
ยังเหลืออีกอยู่
ว่า โอ้ค่ะนี่เด้อ
แล้วก็ผัดไทยด้วย
ค่ะ ท่านผู้ชม
ทีมงานหมอลำเฮานะครับ อยากกินขนมจีนบอผัดไทยบอ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็
นะครับแต่มาได้ครับมาโรงทานเขามีนะครับ
แนวทางพ่อแมวนะคะ ให้ต่องวดนะคะท่านชมเป็นโค้งสุดท้ายไปเลยนะคะสำหรับแอดมินอยู่ไกลนะคะ
แนวทางงวดนี้นะครับ 264
เดินทางมานะคะ 264กับ นี่นะคะ
1360 นะครับ
ของพ่อแมวนะคะที่
มักกระจัดบัวมัก
ปู ลงนะคะแล้วก็เขียนให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
จะเลื่อนผ่าน
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อนะคะขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะที่
นะครับพี่น้องนั่งด้วยครับแบบที่นี่
รับชมทางช่องมณี channel นะคะก็ขอให้
อาจารย์เพิ่นศรีรถน้ำมนต์ให้
มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกท่านนะคะ
นะครับ ส่วนโปรยทานนะครับ
คลิปนี้ ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สิโปรยทานช่วง